วันนี้มีภารกิจเอารถไปส่งมอบที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ ส่งมอบถึงบ้านบริการถึงที่อีกแล้วนะคะ วันนี้ออกสายหน่อยค่ะ ก็นัดสไลด์ออกจากโชว์รูมสิบโมงกว่าๆถึงบ้านลูกค้าก็ประมาณสักเที่ยงกว่าๆประมาณนี้นะคะ ปลายทางปลายทางปลายทางอำเภอเชียงของแหละอยู่ในเมืองนะคะ เดี๋ยววันนี้เดินทางไปส่งมอบพร้อมๆกันนะคะ กับสองประตู V-Cross สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เกรด Z ยูโรสี่ล็อตสุดท้ายแล้ว ท้ายแล้วท้ายอีกนะคะ ตอนนี้เหลือเฉพาะสีเทาลัมโบกับสีดำนะวันนี้เดินทางไปส่งมอบพร้อมๆกันจ้า
บริการสไลด์จากบ้านดูรถยกด้วยจ้า
ตอนนี้นะคะเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ว่าได้นะคะ ลูกค้าให้เอารถลงที่นี่เพราะว่าเส้นทางข้างหน้ามีรถอีแตนจอดขวางทางอยู่นะคะ อืม เดี๋ยวลูกค้าจะมารับที่นี่แล้วก็ขี่เข้าบ้านอีกทีหนึ่ง พี่มายุรีค่ะสวัสดีค่ะ โอเค นี่เจ้าของรถใหม่ที่รับในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาจอดแอบไว้ข้างตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพ่อมาขับใช่ไหมคะ อ่าอ่า สวยไหมคะ สวยเนาะ รถใหม่เนาะ ไม่ได้ไปดูที่โชว์รูมเลย เออ แต่รถสวยจริงค่ะ อืม เอพี่สไลด์กลับไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ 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 คุณพ่อนะคะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อขับไปบ้านเลยเนาะ
我我没晒这好听我弄这个了。
อ่า เดี๋ยวสอนคุณพ่อขับคร่าวๆไปถึงบ้านก่อนนะเราก็จะไปสอนการใช้งานอีกทีนึง พ่อตอนนี้นะ เวลาเข้าเกียร์ถอยพ่อลองเหยียบคลัตช์สิ เหยียบคลัตช์ดึงขึ้นนะ แล้วก็ไปหน้าสุดแบบนี้ อันนี้จะเป็นเกียร์ถอย
เกียร์ถอย
จะมีเสียงตื้อตื้อตื้อพร้อมกับเส้นกะระยะนะคะ
ครับ
แต่ถ้าพ่อเข้าเกียร์หนึ่งก็ผลักมาแล้วก็ดันไปข้างหน้า อันนี้ก็จะคือเป็นเกียร์หนึ่งปกติ
อ๋อเกียร์ เกียร์ถอยไปอยู่ฝั่งหนึ่ง
ค่ะ เกียร์เกียร์ถอยพ่อต้องดึงตัวนี้ขึ้นแล้วก็ไปข้างหน้า
อ๋อต้องดึง อ๋อตัวนี้ที่ที่เดียวกัน
ค่ะใช่
แต่เฉพาะดึงตัวนี้เฉย
ใช่ เออแต่ถ้า
ถ้าอย่างนี้ก็คือหนึ่ง
หนึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าถอยเฉยๆ
เกียร์ถอยก็อ๋อมันจะไป
ไม่ไม่เหมือนคันเก่า
ระบบของมัน
ค่ะจะไม่เหมือนคันเก่าค่ะพ่อ
มันขึ้นอยู่กับมัน
เอาแค่นี้ก่อนเราขับไปที่บ้านก่อน เดี๋ยวหนูไปสอนที่นู่นอีกทีหนึ่งเนาะ ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ ลูกค้าขับไปเลยแต่เราไปจอดรถกัน ไปไหมคะ ขับง่ายไหมคะพ่อ ขับง่ายอยู่เนาะ ถ่ายวิดีโอให้ป้าหน่อย อันนี้ป้ากดแล้ว เออ ถ่ายสวยๆนะให้เห็นหน้าป้าให้เห็นหน้า เออ เออถ่ายถ่ายถ่ายคนอื่นด้วย โอเค มองกล้องนะครับ อ่าหนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณค่ะ โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นะคะ ปีใหม่ก็เดินทางมาถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งมอบถึงบ้านบริการถึงที่ให้กับคุณพ่อลุงโลดนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อันนี้บ้านอะไรนะคะพ่อ
บ้านทุ่งนาน้อยครับ
บ้านทุ่งนาน้อยนะคะ ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตพูดคุยกับคุณพ่อลุงโลดนะคะ ที่รับรถใหม่ในวันนี้ด้วยนะคะอ่าคุณพ่อนะคะ เป็นยังไงบ้างรถคันใหม่นะคะ สวยไหมคะ
ครับก็สวยครับแล้วก็ระบบก็ทันสมัยดีครับ
ทันสมัยขึ้นทำไมคุณพ่อถึงเลือกใช้รถอีซูซุคะคุณพ่อ
ครับก็ใช้มาหลายคันครับคือระบบช่วงล่างการเกาะถนนก็ดีเยี่ยมแล้วก็ แบบประหยัดน้ำมันด้วยนะครับก็เลยชาวไร่ชาวสวนกันก็เลยติดใจว่าต้องใช้อีซูซุ
อ๋อ ต้องเป็นอีซูซุเป็นครอบครัวอีซูซุด้วยนะคะแล้วก็สำหรับการทำไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะคุณพ่อ
ครับผม ใช่ครับ ก็ไม่ยุ่งยากครับก็มีง่ายครับเราอยู่บ้านก็
ไม่ยุ่งยากเนาะ เขาก็มาบริการถึงที่เลย
เรามาบริการถึงที่ก็เพียงเตรียมเอกสาร
เตรียมเอกสารให้นะคะถึงเวลาปุ๊บก็รถก็มาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะคะแนนบริการเต็มสิบให้เท่าไหร่คะคุณพ่อ
เต็มสิบแล้วครับผมก็คงให้สิบแล้วครับเพราะว่าไม่มีอะไรผิดพลาดก็
ไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ
ครับก็
เออ
ผมก็พอใจพอใจว่า
พอใจนะคะเต็มใจเนาะ
ครับบริการครับบริการดี
ก็สำหรับรถคันใหม่นะคะยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อรุ่งโรจน์มากๆเลยนะคะที่ไว้วางใจให้เซลล์ปีใหม่ดูแลนะคะสำหรับรถคันใหม่ก็ขอให้คุณพ่อนะคะใช้งานนะคะเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะโชคดีกับรถคันใหม่นะคะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งคุณพ่อรุ่งโรจน์แล้วก็คุณพี่มายุรีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ต้องขอขอบคุณครอบครัวนี้เป็นมากๆอย่างมากเลยนะคะที่ไว้วางใจให้ได้ดูแลนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะรอรับชมค่ะว่าเซลล์ปีใหม่จะเดินทางไปส่งมอบที่ไหนอีกค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ครับผม ครับ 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 ครับ
ก็ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับสำนักงานใหญ่ก่อนนะคะ ไปเคลียร์เอกสาร โอเคสำหรับคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ ทางในการเดินทางกลับสิคะทุกคนไม่ธรรมดานะคะ มากับหัวเดี่ยวสี่คูณสี่ค่ะ เดินทางกลับก่อนจ้าบ๊ายบายจ้ะ